สวัสดีครับพบกับผม Ace Vaper อีกแล้วนะครับ วันนี้มาพร้อมกับอีกผลงานหนึ่งของ lostvape ได้ชื่อว่า Centaurus Quest เป็นกล่องบีบ ก่อนที่จะชมกันกดติดตามหรือยัง อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ Centaurus Quest Squonking Kit จะเป็นอย่างไร ลงไป Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวเดี๋ยวค่อยกลับขึ้นมาสรุปแบบ FaceTime ลงไปเลยครับ ช่วง Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับอีกผลงานหนึ่งของ lostvape เป็น Quest ตัวนี้เรียกว่า Centaurus Quest BF Kit นี่ชิปก็คือชิป Quest 2.0 มีรูปให้เห็นว่าข้างในเราจะได้เป็นสีอะไร แล้วก็ลายนี้มันก็จะมาโผล่อยู่ข้างๆ นี่ Modern Demarcation คำขวัญประจำของ lostvape เขา อีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะบอกว่าเป็น Quest 2.0 ชิปการออกแบบ squonking ที่กันการรั่วซึม บีบก็ได้เก็บก็ได้ 2 in 1 จุถึง 9.5 มิลลิลิตร จ่ายไฟ 100 วัตต์ แล้วก็ใช้ถ่าน 21700 20700 หรือ 18650 ได้หมดเลย ได้ทั้ง 3 แบบ ด้านหลังก็จะบอกว่ามีอะไรให้มาบ้าง มีคำเตือน มีให้ขูดเช็คว่าเป็นของแท้หรือเปล่า แล้วก็มีบาร์โค้ดบอกข้างในเป็นสีอะไร สไลด์กล่องออกมา เป็นเงินแววๆ เปิดกล่องปุ๊บ ก็จะเจอคู่มือ ใบรับประกัน เจอพระเอกของเราถุง ในถุงนี้ก็จะมีนี่ มีพินแถมให้อีก 2 อัน แต่เป็นพินทึบทั้งคู่ มีน็อตสำรอง มี O-ring มีสาย USB Type C มีขวด spare มาให้ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ถ่าน มีขีดอยู่ก็แปลว่าให้ขั้วลบไว้ตรงนี้ แล้วก็มี drip tip ให้มาอีกอันหนึ่งดึงไม่ออกไม่น่าจะมีอะไรละข้างล่าง พระเอกของเราก็เขาใส่ถุงพลาสติกมาเอาออกแล้ว สวย อันนี้เป็นหนัง อันนี้น่าจะเป็นคาร์บอน เขียนว่า Centaurus Quest ขวด อันนี้สลับ squonking ปุ่มหนึบ ตัวนี้เป็น Centaurus Solo อะตอม ปุ่มบวก ปุ่มลบ ปุ่มเมนู อันนี้ก็เป็นขั้ว มีรูสำหรับ squonking ด้านล่างก็มีอย่างนี้ เขี่ยขึ้นมา เปิด มองเข้าไปข้างในจะเห็นเครื่องหมายบวกอยู่ ฝั่งนี้ก็มีขีดแปลว่าฝั่งนี้ลบ เวลาใส่ถ่านก็เอาขั้วบวกลงไปก่อน ตัวนี้อ่ะอยู่ข้างล่างแล้วให้ชมไปเลย เปิดมาเพื่อที่จะเติมน้ำยา แล้วมันดึงตรงนี้สไลด์ปึ๊กออกมาได้ด้วย นี่จะเป็นแบบนี้ ทีนี้มันจะคล้ายๆกับตัวที่แถมแต่ตัวที่แถมตรงนี้ จะทึบแล้วก็จะมีจุ๊บปิดมาให้ ก็คือถ้าเราจะไม่ใช้ squonking แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไป ตรงนี้เราก็ใส่อะตอมธรรมดา ใส่หยดสูบก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะเปิดตัวนี้ นี่ดึงแล้วก็ดึงตรงนี้ปึ๊ก เอามาก็มาเป็นขวดหยดได้ แต่ว่ากลัวตรงนี้ จะเห็นว่าเนี่ยมันนิดเดียวติ่ง อีกไม่นานคงขาด ถ้าใช้ แต่ก็เอาไว้เป็นขวดเติมก็ได้ แล้วเติมน้ำยาจากข้างล่างเช่นกัน lost vape หรือคลายตัวนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็จะเติมง่ายหน่อย ตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็เปลี่ยนแค่ตัวนี้ หรือ ได้ไหมเอ่ย มันไม่ได้ นึกว่าจะใช้ เอ๊ะ หรือได้ เดี๋ยวไปแกะดู ได้ไหมเอ่ย ก็ไปล้างมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็เราก็จะเห็น <laughs> โอ้โห เยอะมากๆ เรื่องหนึ่งเมื่อกี้ที่ค้างเอาไว้ก็คือว่าขวดเนี้ย ขวดมันจะไม่เหมือนกัน คือขวดนี้เป็นสลับเติม ขวดนี้จะมีคำว่า press เอาไว้สลับใส่ squonk อันนี้เป็นด้านหน้า ปกติก็จะอยู่อย่างนี้ ก็นูนขึ้นมา ทีนี้ถ้าเราเอาขวดนี้เป็นขวด spare แล้วก็พอใช้ขวดนี้เสร็จถอดออก ใส่ขวดนี้ได้ไหม สรุปว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าการที่เราจะถอดใส่ขวด เราต้องปลดทั้งอย่างนี้ แล้วกลับเข้าที่ของฝั่งใครฝั่งมัน มันเป็น soft bottle ด้วย เอาขวดนั้นด้วยเป็น spare ก็ฝั่งใครฝั่งมัน แต่นั่นแหละ 9.5 มิลลิลิตร คนทั่วไป vape วันหนึ่งสบายๆ ไม่พอจริงๆก็เอาอันเนี้ย เติม ทีนี้ฟังก์ชันหนึ่งที่ดีมากๆ แล้วยังไม่เคยเห็นรีวิวเวอร์คนไหนพูดถึง ยังไม่เห็นก็แล้วกัน ก็คือถ้าเผื่อเราเติมน้ำยาไว้อย่างนี้แล้วเราลองบีบ น้ำยายังไงก็ไม่ขึ้นมา เพราะมันกันรั่ว พอเราปักตัวนี้ squonk ขึ้นไปปุ๊บ มันจะสามารถบีบได้ เพราะระบบตรงนี้มันจะผลักตรงนี้ มันจะดัน แล้วก็เป็นการคลายล็อก ไม่ได้แกะให้ดูแต่ว่าทดสอบด้วยตัวเองง่ายๆ ก็คือว่าลองเอาน้ำยาใส่แล้วบีบ บีบยังไงก็ไม่ขึ้น แล้วลองกดอย่างนี้ดู น้ำยาก็ขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้มันล็อกไว้เลย มาชมฟังก์ชันกันครับ ก็เอาขั้วบวกใส่เข้าไปก่อน ขึ้นมาเลย ทีนี้เรามาชมหน้าจอกันครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าค่าความต้านทานเท่าไหร่ แสดงระดับว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเป็นบาร์ด้วย อันนี้เข้าท่า บอกว่าอยู่ในโหมดอะไร กี่วัตต์ กี่วินาที User อันนี้ปรับได้ เดี๋ยวค่อยทำให้ชมหมดเลย แล้วก็บอก Soft Hard Medium Normal อะไรนี่แหละ พับไปแล้วกี่ครั้งแล้วเข้าสู่โหมด Setting ฟังก์ชันก็กด 5 ครั้งเพื่อเปิดหรือปิด 1 2 3 4 5 See you again 1 2 3 4 5 ขึ้นมาละ Lost Vape พอมันอยู่หน้าจออย่างนี้เราสามารถกด เพื่อที่จะเลือกว่าเราจะปรับอะไร นะกดไล่ลงมา อย่างเช่นถ้าเราจะปรับวัตต์ก็กดตัวกลางปุ๊บ ก็ปรับวัตต์ได้เป็น round robin ขึ้นทีละจุดหนึ่งแล้วพอไปถึง 19.9 20 ทีนี้จะขึ้นทีละจุด5ไปจนถึง 100 แล้วก็ round robin พอเราได้wattage ที่ต้องการก็กดเข้าไป อ่ะ โหมดต่างๆ เลือกสามารถเปลี่ยนจากโหมดปรับวัตต์ power นี่คือโหมดปรับวัตต์ ไปเป็นลวด SS 904 อันนี้เป็น temperature control แล้วก็สามารถปรับองศาได้ ไม่ว่าจะเป็นฟาเรนไฮต์หรือเซลเซียส ก็จะมีลวด SS 904 316 ไทเทเนียม NI 200 อันนี้สามารถปรับ curve ได้ ปรับโวลต์ได้ หรือเป็นระบบยิงสด bypass แล้วก็กลับมาที่โหมด power เลื่อนลงมา ตรงนี้สามารถที่จะเลือกเดี๋ยวจะตั้งให้ชม 1 2 3 ตรงนี้ปรับเป็น soft หรือ hard หรือ normal <laughs> ผมกดลงล่างที่จริงมันต้องกดขึ้นบน normal hard soft ก็แล้วแต่อ่ะ normal ก็ได้ แล้วก็พอมาตรงนี้กดเพื่อล้างแต่ว่ายังไม่ได้ vape ไป มาที่ setting บ้าง setting ก็กดเลื่อนลงมาอะตอมตั้งค่าต่างๆ เพื่อวัดได้ด้วยตรงนี้พอปักขึ้นมาก็สั่งให้มันวัดได้ กดเข้าไปตรงนี้เพื่อให้มันวัดค่า ตั้งวัตต์ตั้ง temp boost ไหม ต่อไปจอ ปรับความสว่าง สว่างนี่ แล้วมันเวียนไปเรื่อยๆ เราลองสักแค่นี้ สีเปลี่ยนได้ เมื่อกี้อยู่สีน้ำเงินจริงๆ สีฟ้าสวยเพราะมัน matchy matchy แต่เปลี่ยนได้ ถ้าเป็น body สีอื่นนี่อาจจะเปลี่ยนเป็นเหลือง ขาว แดง เขียว ม่วง อันนี้เก็บไว้ที่ฟ้า จากนั้นก็เข้าไปที่ user ที่บอกสักครู่ก็คือสามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆ ได้หมดเลย แล้วก็เป็น 1 2 3 เพื่อใช้อะตอม 3 ตัวสลับสับเปลี่ยนไป reset นี่คือกดล้างค่าทั้งหมด about ก็บอกว่าเวอร์ชันอะไร กด back ออกมา สามารถกด 2 ตัวนี้ มันจะล็อก แต่ขณะที่ล็อกยัง vape ได้อันนี้ยังไม่มีอะตอม แต่ยัง vape ได้นะครับ แต่ว่านี่ ล็อกปุ่มเห็นไหม แล้วบอกขึ้นหน้าจอให้ดูด้วยว่าต้องทำยังไงก็คือกด 2 อันนี้ คือ 2 ตัวนี้ เพื่อที่จะปลดล็อกก็ฟังก์ชันมีแค่นี้เลย เดี๋ยวเราไปที่อะตอมกัน นี่ครับอะตอมนี่โลโก้เขาค่อนข้างสวยทีเดียว ก็เป็นตัวเซนทอร์เพราะว่าชื่ออะตอม Centaurus Solo ข้างล่างเรียบง่าย Centaurus Solo ลมเข้าจากด้านข้าง Drip Tip หลวม นิดนึง แล้วก็เขามีตัวนี้ แถมให้ เดี๋ยวค่อยลองใส่ตัวนี้ไว้ก่อน ชม deck กันว่าโซโล่นะครับ เป็นอะตอมคอยเดี่ยว ลมเข้ามาจากด้านนี้ นี่สองฝั่ง ลงรูนี้ แล้วก็มาออกตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะวางอะตอม เห็นไหมลมมันเฉียง เราก็วางอะตอมต้องอยู่ประมาณนี้ ตรงนี้ก็มีรู เพราะว่าจะทำ squonking ใครจะเอาอะตอมไปใช้ทั่วไปก็เปลี่ยน pin ซะก่อน รูลมนี้ก็จะปรับได้สองข้าง ปรับด้านหนึ่งอย่างไร อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเช่นนั้น ก็หมุนได้ ตัวนี้ก็แยกออกมาได้ ใหม่ๆแข็งนิดนึง ตัวนี้ก็จะบิด หมุนขัน คลายน็อตสิครับ คอยก็นานๆแล้ว แต่ยังพอมีเหลืออยู่ นี่ก็เป็นสเปคของคอย ประมาณ 0.2 แกน 3 space หน่อย นี่ เสียบเลย แล้วก็ขัน ก็ประมาณนี้ จัดนิดนึงให้มันมาอยู่ตรงกลาง ลมมันก็จะยิงเข้ามา นี่อาจจะต้องยกสูงขึ้นอีกนิดนึงด้วย อาจจะต้องประมาณนี้ ถ้าวางไม่ดีลมมันยิงมา โอ้โห เดี๋ยวจัดใหม่ น่าจะประมาณนี้น่าจะได้อยู่ ตัดขานี่ง่ายมากคือตัดเห็นไหมอย่าให้ขอบออกมาชนขอบนอกซึ่ง <laughs> ที่เหลือเยอะมาก สบายมาก มันก็จะถามก็บอกว่า yes new coil 0.29 เลยเหรอ ก็ได้อยู่นะ ไม่เป็นไร burn สัก 21 วัตต์ สวย แดงจากตรงกลาง เดี๋ยวเราต้องรอให้คอยเย็นตัวจะได้ใส่สำลีครับ นี่ชมกันชัดๆด้วย super macro ลวดเย็นตัวแล้วครับ เราก็จะได้ใส่สำลี สำลีก็เป็น Vape Fly Five Bolt Cotton แค่นี้พอละ ลองดู ไม่ต้องสางไม่ต้องอะไรเลยนะ ได้แหละ เขี่ยหน่อยหนึ่งไม่ต้องสางสำลีทิ้ง แค่ดูอย่าให้มันเป็นติดเป็นขยุกขยุย เสร็จจบ ทีนี้อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ เนี่ยบีบเห็นไหมมันไม่ขึ้นมาเลย น้ำยา ถือว่าระบบเขาโอเคเลย เนี่ยที่เขาบอกว่าไม่รั่วไม่ซึม น้ำยาพกไปได้ ขวดนี้พกได้ แล้วก็เสียบ ปุ๊บ คราวนี้บีบ ไม่มาล่ะ หรือต้องเอาตัวนี้ไปกด บีบไม่ขึ้นมาเหมือนกันนะ หาเหตุผลไปเรื่อยๆ นี่ไง มาแล้ว <laughs> ฮัลโหล แหมระบบเขาจริงๆ บีบให้ดู เห็นไหมน้ำยามาแล้ว แล้วก็ไหลกลับลงไปด้วย อ่ะ ช่วยหน่อย 0.29 สัก 60 วัตต์ดูก่อนไหม 50 ก่อนไหม 55.5 โอ้ น่าจะได้อยู่ บีบขึ้นมา นี่ บีบขึ้นมา จากนั้นเราก็สวมให้ดูนิดนึง ตรงนี้ ด้านในตรงนี้จะมีบากอยู่ เพราะเวลาเราวางก็แค่เล็งให้รูลมมันตรงกัน ขยับปึ๊ก มันก็จะลงพอดีแล้วก็ปรับรูลมได้ ตอนนี้เดี๋ยวก็เปิดให้สุดก่อน เปิดรูลมหมดเลย 0.29 โอห์ม 55.5 วัตต์ เรากลับขึ้นไปคุยแบบ FaceTime แบบเห็นหน้ากันดีกว่าครับ เป็นไงครับ เห็นกันแล้ว Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับ Centaurus Quest อีกผลงานหนึ่งของ lostvape เห็นรายละเอียดไปเกือบหมดแล้วให้ชมอีกสักทีหนึ่ง ตอนนี้ vape อยู่ที่เป็น VPC ปรับไม่ยากแต่อยากชมไหมอะว่าปรับ VPC ปรับยังไง ชมสักนิดหนึ่งก็ได้ ไม่ยาก เอาอย่างนี้ก็แล้วกันง่ายๆนะ ก็คือกดตัวนี้ปุ๊บ เพื่อเข้าโหมด VPC กดย้ำไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ เลื่อนลงมาเห็นตรงนี้จุดปุ๊บ ก็แปลว่าอันนี้เป็นวินาทีแรกเราก็กดเข้าไปแล้วก็เลื่อนได้ ขึ้นลง แล้วแต่สะดวกเลย พอโอเคก็กดตัวกลางเลื่อนลงมา กดเข้าไปเลื่อนปรับ กดตัวกลาง แล้วก็ค่อยๆขยับลงมาเรื่อยๆ ปรับมาตามที่ต้องการจนแบ็ค ถอยออกมามันก็จะเป็น VPC นี่ แต่ไม่มีกราฟมันก็ไล่ไปทีละวินาที ตัวนี้ก็ 8 วินาทีจะตัดนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือความง่ายทำให้ดูตรงนี้ก็ได้นี่ เพราะว่า <laughs> นี่หมดไปประมาณ 2-3 วันก็วันละขวด ผมถนัดจะเติมอย่างนี้มากกว่า มันไวกว่า ข้างบนก็ใหญ่ดี เติมไปเลย เสร็จก็ย้อนนิดนึง มันจะได้ไม่ปีนเกลียว แล้วก็เนี่ยไม่ต้องกลัวเลย คือบีบไปเถอะ มันไม่ทะลักขึ้นมาข้างบน มันต้องมี action ที่กดลงมา จากนั้นก็ เสียบ ผลักเข้าไปให้สนิทนะฮะเพราะว่าถ้าไม่สนิทอุ๊ยอี มัน squonk ไม่ขึ้น นี่ squonk ขึ้นแล้ว ก็จะเห็นว่าเป็นอะไรที่ง่าย ทีนี้มาคุยเรื่องข้อเสียข้อดี ข้อเสียอันนี้ nitpicking จริงๆ ก็คือว่ามีอยู่นิดหนึ่งเตือน บางครั้งเราอาจจะเบอร์ squonk เนี่ย แล้วน้ำยาไม่ขึ้น ให้เช็คนิดหนึ่งเพราะเวลาที่กระแทกถ้าวางที่เรียบเนี่ยมีปัญหา แต่บางทีวางที่ที่แบบมันไม่ค่อยเรียบหรือวางอย่างนี้ แล้วตัวนี้ ตัวเนี้ยบางทีมันเลื่อน คือปกติมันไม่หลุดหรอก แต่มันขยับลงมานิดนึงได้ ถ้าพอขยับลงมานิดนึงปุ๊บ ไอ้ตัวเนี้ยมันคืนขึ้นไป เพราะว่า action มันต้องกดตัวนี้ลงมาเพื่อที่จะไปเหมือนกับเป็นกลไกเปิดปิดตัว squonk เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องดันขึ้นไปให้สุดแล้ว squonk ขึ้นนี่ขึ้นสบายมาก แล้วดึงขึ้นมา vape เพราะนั้นก็เป็นข้อเสียแบบอย่างเดียวเลยอ๋ออีกข้อหนึ่งคือหน้าจอ เดี๋ยวให้ชมหน้าจอถ้าเป็นโหมด power หรือโหมดปรับวัตต์คุยกันนุกอยู่เมื่อวานว่าเสียดายอย่างหนึ่งจำได้ไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมว่ามันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งใช่ไหมมันไม่มี voltage ใช่เสียดายมากๆ นี่ถ้ามันมีขึ้นแบบว่าเราอยู่ที่กี่วัตต์ แล้วก็ vape เนี่ยโอ้โห100 วัตต์นี่ <laughs> ไม่ใช่ละเอาลงมาก่อน เราจะได้รู้ว่าเรา vape กี่วัตต์ที่กี่โวลต์สำหรับหลายๆคนนะสำหรับผมเนี่ยผมค่อนข้างที่จะแบบอยากรู้อะสัก 64.5 วัตต์ แล้วก็มันไม่เป็นจุดหนึ่งมันเป็นจุดห้าแม้เป็น 66.6 ไม่ได้ มันเป็นตอง 6 ไม่ได้ แต่ 55.5 ได้ก็ 64.5 จะจ่ายไฟดีนะ เดี๋ยวกดให้ดูก็ได้ ผมว่าขนาดนี้กำลังดี ระยะการจ่ายไฟจังหวะ feel ดี ปุ่มโอเค placement วางดีมากๆ คือ เราจับอย่างนี้ คือเราจับอย่างนี้ ปุ่มนี้กดสูบ ปุ่มนี้เอาไว้ squonk แล้วก็เวลาที่ต้องการสามารถปรับพวกปุ่มต่างๆ โดยการเนี่ยเรานั่งหันแบบนี้ แล้วเราก็ดูปุ่มนี้ ปุ่มนี้เรากดอยู่อย่างนี้ทุกอย่างมันมองเห็นมันเห็นหมดเลย มันเป็นระดับสายตาทุกอย่างพอดี มันวางพอดีกับมือด้วย มันวางพอดีกับมือทุกอย่าง อันนี้ถือเป็นข้อดีมากๆ ฟังก์ชันมีมาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปรับวัตต์ ปรับโวลต์ยิงสด Temperature Control มี curve มาให้ด้วย curve ค่อนข้างที่จะละเอียดแม่นยำดี ในโหมด Power สามารถปรับได้เป็น Hard Normal หรือ Soft ก็เลือกเอา Hard มันก็จะมีการ punch ก่อน Normal ก็คือปล่อยไปนิ่ง ๆ ส่วน Soft ก็คือเริ่มจากเบา ๆ แล้วค่อยแรงขึ้น ก็แล้วแต่จะชอบกันว่าชอบสไตล์แบบไหน หน้าจอละเอียดตัวหนังสือชัด เปลี่ยนสีได้โหมีแต่ข้อดีจับก็ดีอ่ะมาถึงอะตอมดีกว่า อะตอมนี่ผมถือว่าเป็นอะตอมคอยเดี่ยวที่รีดกลิ่นได้ดีเลยนะ เปิดรูลมสุด บางคนอาจจะว่าโล่งไป ก็ใครที่ว่าโล่งไปลองปรับลงมาดูปรับสักครึ่งหนึ่งก็จะประมาณแค่นี้ ก็ลองเวฟดู ปรับลงมาอีกแต่ต้องปรับ power ลงมาเหลือสัก 55.5 วัตต์แล้วเปิดรูลมนิดเดียว โอ้โหแน่นตึบเปิดออกมาอีกนิดนึงโอ้ยแน่นไปหน่อยเปิดสัก2 ใน 3โอเคเลย มันปรับได้ วางคอยก็ไม่ยากโมไม่ยากเสาอย่างนี้คือโมง่ายมากๆน้ำหนักกำลังดีขนาดกำลังพอดีถ่านใช้ 21700 20700 หรือ 18650 สะดวกเติมน้ำยาจากข้างล่างตรงนี้ก็ได้สะดวกเป็นอะไรที่ใช้และติดมือจริงๆยังไงก็ฝากไว้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามด้วยช่วยกันกดไลค์ช่วยกันแชร์ แชร์ทั้งคลิป แชร์ทั้ง Channel อยากให้นำเสนอตัวไหนสาระเรื่องอะไรแนะนำกันมาได้ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณแล้วก็อวยพรวันเกิดย้อนหลังไปให้กับสุรยาอากิล่าด้วย <laughs> ถ้าอ่านชื่อผิดนี่ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับใครสนใจ ลองทักลองถามไถ่ไปได้ จริงๆเขาบอกไม่ต้องชี้เป้าแต่ว่าแอบใส่ชื่อให้นิดนึงเช่นเคยครับท่านที่ยังสูบบุหรี่อยู่เลิกสูบบุหรี่เถอะครับการสูบบุหรี่ไม่มีอะไรดีเลยถ้าหากดิบได้ก็ยินดีด้วยถ้าหากดิบไม่ได้ลองหาตัวช่วยตัวช่วยหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยให้เลิกสูบบุหรี่ได้นั่นก็คือ Vaporizer ไม่ได้บอกว่า Vaporizer ปลอดภัย 100% แต่ปลอดภัยกว่าการสูบบุหรี่แน่นอนเลิกสูบบุหรี่วันนี้เลยนะครับทำเพื่อสุขภาพทำเพื่อตัวคุณเองและที่สำคัญทำเพื่อคนที่คุณรักการสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพสำหรับวันนี้ผม Ace Vaper กับ Lost Vape Centaurus Quest BF Squonking Kit ชื่อยาวเนอะต้องขอลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ